หากคุณกำลังมองหารถซีดานรุ่นเริ่มต้น ขนาดกระทัดรัด ราคาน่ารักน่ารัก วันนี้เราจัดมาให้แล้วกับ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ มีทั้งหมด สี่ คันด้วยกันครับ ที่สำคัญราคาเดียว หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ จะมีคันไหนและสีไหนบ้างเนี่ยไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คันแรกครับ CLA สองห้าศูนย์ Night Edition สีขาวคันนี้นะครับ พิเศษกว่ารุ่นทั่วไป Night Edition เนี่ยจะมีกระจังหน้า Diamond Grille นะครับ รวมทั้งล้อแม็กที่เป็นชุดแต่งล้อแม็กสีดำพิเศษแบบนี้เลย นอกจากนี้เนี่ยตัวหลังคาเนี่ยก็ยังเป็นสีดำด้วยนะครับ กระจกมองข้างก็ยังได้สีดำเท่ๆแบบนี้ไปเลยครับ ต่อมาคันที่สองนะครับ ข้างๆกันเนี้ยก็คือรถสีขาวเหมือนกัน Mercedes-Benz CLA แต่มาในรหัส White Art Edition นะครับ คันนี้พิเศษมากนะครับ เนื่องจากหูกระจกด้านข้างเนี่ยตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ครับ ต่อมาที่คันข้างๆนะครับ คันนี้อยู่ในรหัส White Art Edition เช่นเดียวกัน แต่มาในสีเทาเข้มแบบนี้นะครับ สีเนี้ยมองยังไงก็ไม่เบื่อเลยครับ ตัวล้อแม็กเองเนี่ยเป็นล้อแม็กโครเมียมสีเงินแบบนี้นะครับ สวยมากๆ โดดเด่น ซึ่งบ่งบอกได้ถึงเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้โดยเฉพาะ แน่นอนมากับกระจังหน้า Diamond Grille เช่นเดียวกัน คันสุดท้ายที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ สีดำครับผม Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ Night Edition อีกหนึ่งคันนะครับ ตั้งแต่ตัวกระจังหน้าล้อแม็กหูกระจก Panoramic Sunroof รวมถึงสเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็น All Black เช่นเดียวกันนะครับ ให้ความรู้สึกที่ดุดันเป็นพิเศษ และทั้งหมดก็คือ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ ที่เรานำมาเสนอทั้ง สี่ คันนะครับ ชอบคันไหนติดต่อได้ที่ contact ที่ขึ้นได้เลยครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคันไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ